รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัท TPI จำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการมหัศจรรย์แห่งปัญญาค่ะ ดิฉันไข่มุก ชุติมาดุรงเดชเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงปัญญาสร้างสุขในช่วงนี้นะคะ เราจะมาสนทนาธรรมกันเรื่องวัยรุ่นค่ะ เพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะ ถ้าเขาเลือกเดินทางไปในเส้นทางที่ถูกต้อง ก็จะมีอนาคตที่สดใสค่ะ วันนี้นะคะเรามาฟังท่านเจ้าคุณกันค่ะว่าท่านเจ้าคุณเนี่ยมีวิธีแนะนำคุณพ่อคุณแม่นะคะ และเยาวชนอย่างไรนะคะ ให้เดินทางไปสู่อนาคตที่สดใสค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 wat praram9 กาญจนาภิเษกค่ะ และเช่นเคยนะคะ เราได้รับเกียรติจากพระเดชพระคุณ ท่านพระราชยานกวี ผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกหรือท่านปิยโสภณมาสนทนาธรรมให้ความรู้สติปัญญากับเราวันนี้ค่ะนมัสการท่านเจ้าคุณเจ้าค่ะ
เจริญพร
ท่านเจ้าคุณเจ้าค่ะ
อืม
สำหรับช่วงนี้นะคะ ข่าวของวัยรุ่นเยอะเหลือเกิน ฉะนั้นในเทปนี้เราจะให้ท่านเจ้าคุณเนี่ย
อืม
ชี้แนวทางสำหรับการที่เราจะใช้ชีวิตในวัยรุ่นให้ประสบความสำเร็จเจ้าค่ะ
วัยรุ่นเนี่ย คืออนาคต คนสูงอายุคนแก่ ถือว่าเป็นอดีต แต่ว่าในอดีตมีอนาคต ผู้ใหญ่เคยเป็นเด็กแต่เด็กยังไม่เคยเป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เปรียบเสมือนกับ น้ำ ผู้น้อยหรือวัยรุ่นเนี่ยลูกหลานของเราเนี่ยเหมือนกับเรือ ที่จริงน้ำเนี่ย ก็จำเป็นสำหรับเรือ แล้วก็เรือก็มีน้ำ คอยพยุง ความสำคัญของเรือก็คือต้องแข็งแกร่ง บางทีเนี่ย ในน้ำเนี่ยก็มีคลื่นนะ เวลาคลื่นเนี่ยมันเกิดขึ้นมันก็ไม่ได้กระทบอย่างอื่นหรอกมันกระทบเรือ เรือต้องแข็งแกร่ง ความแข็งแกร่งของเรือเนี่ย จะทำให้เรือไม่ล่มไม่จม เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า ยิ่งคลื่นแรงเท่าไหร่ เรือก็จะพิสูจน์ความแข็งแกร่งมากเท่านั้น เยาวชนของเราก็เปรียบเสมือนกับเรือต้องแข็งแกร่ง ถ้าลูกหลานของเราแข็งแกร่ง พ่อแม่ก็ย่อมภูมิใจ ย่อมดีใจเพราะว่า สามารถที่จะปะทะคลื่นทนคลื่น ที่โหมกระหน่ำเข้ามา ปะทะกับเรือได้แล้วก็จะ ขนส่งผู้โดยสาร ขนส่งสินค้า ไปสู่ปลายทางที่ต้องการได้อย่างปลอดภัย ก็แปลว่าทุกอย่างต้องส่ง ต้องอาศัย ต้องพึ่งพิง ซึ่งกันและกันอย่างที่หลวงพ่อได้พูดว่าในอดีตเนี่ย มันมีอนาคต รอยเท้าของบรรพบุรุษ ก็มีความจำเป็นต่อลูกหลาน ก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลาน ที่จะ รับมรดก ความจริงเนี่ย น้องไข่มุกลองคิดดูนะสมมติว่าหลวงพ่ออายุ60หลวงพ่อมี ลูกมีหลานก็แล้วกันเขาอายุประมาณ15 60กับ15เนี่ยนะเขาจะต้องอยู่ต่อไปอีกเท่าไหร่นะ จากอายุ15เนี่ย เขาจะต้องอยู่ต่อไปอีกประมาณ45ปีเขาถึงจะมีอายุ60ใช่ไหม45ปีของคน อายุ60หลวงพ่อต้อง105ปีแล้วนะ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อนี่จะเก่งก็จะอยู่ต่อแค่ ไม่เกิน100ปี90ปี80ปี ก็ประมาณไม่เกิน20ปีข้างหน้าในขณะที่เขาจะต้องอยู่อีก45ปี ถึงจะมีอายุ60อาจจะอยู่50ปี60ปีเราไม่รู้ ขึ้นอยู่กับอายุของคนถามว่า ถ้าเราไม่อยู่เขาใครจะรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นมรดกของ บริษัท ของตระกูลของบ้านเมืองหรือของประเทศชาติ แน่นอน เขาต้องรับผิดชอบแน่นอนลูกหลานของเราเนี่ย เพราะฉะนั้นหนีไม่พ้น ยิ่งลูกหลานเก่งแกร่ง เท่าไหร่เนี่ยนะ พ่อแม่ก็ยิ่งภาคภูมิใจมากเท่านั้น ไม่มีใครที่อยากจะให้ลูก ให้หลานเนี่ยย่ำแย่ ย่ำแย่กว่าพ่อแม่ ฉะนั้นในทางพระพุทธศาสนาของเราเนี่ย จึงพูดถึงเยาวชน หรือว่าลูก เอาไว้3ชนิด มี3นิ้วเหมือนกันนะ <laughs> 3ชนิด หนึ่ง อภิชาตบุตร อภิชาตบุตรคือบุตรลูกหลานหรือว่าเยาวชนที่เก่งกว่า รุ่นพ่อรุ่นแม่ เก่งกว่า อนุชาตบุตร ก็คือเยาวชนหรือว่าลูกหลานที่อยู่ในระดับเดียวกันกับพ่อแม่ พ่อแม่เก่ง ลูกหลานก็เก่งแค่นี้ พอที่จะดำรงรักษามรดกของ ลูกหลานของพ่อแม่ได้ไว้ได้ ส่วน อวชาตบุตร ก็คือลูกหลานหรือว่าเยาวชนที่ แย่กว่าพ่อแม่ ทำให้พ่อแม่ตกต่ำทำให้พ่อแม่ผิดหวังทำลายชื่อเสียงวงศกุลทรัพย์สินสมบัติของคุณพ่อคุณแม่ที่หามาได้เนี่ย อวชาตบุตรเนี่ยทำลายหมดเลย อนุชาตบุตรนี่ดำรงไว้แต่อภิชาตบุตร นะอภิชาตบุตรเนี่ย ต่อยอด สูงขึ้นไปเช่นพ่อแม่ มีเงิน1,000แต่ลูกต่อยอดเป็น10,000สามารถต่อยอดได้แต่ว่าอนุชาตบุตรเนี่ยบุตรระดับกลางๆเดินตามพ่อแม่พ่อแม่มีเงิน1,000อันนี้ก็รักษา1,000เอาไว้ แต่ว่า อวชาตบุตรคือบุตรที่ กินหมดเลยติดลบอีก1,000เลยนะ1,000ก็หายแล้วติดลบด้วย เพราะหลวงพ่ออยากจะ กล่าวแต่เพียงสั้นๆว่า จะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเป็นแสงสว่างของกันและกันผู้ใหญ่ก็คือถือไฟฉายส่องเส้นทาง ให้กับลูกหลาน เดินไปข้างหน้า ได้อย่างปลอดภัย
ค่ะท่านเจ้าคุณพยายามจะบอกไข่มุกแล้วก็คุณผู้ชมว่า ทางผู้ใหญ่ยุคนี้ต้องส่องไฟฉายก็คือไกด์เส้นทางให้กับเด็กยุคใหม่ว่าจะทำอย่างไรให้เด็กยุคใหม่ทุกๆคนเป็นอภิชาตบุตรให้ได้
ใช่ฮะ
ในเชิงที่ผู้ใหญ่เนี่ยต้องไกด์ว่าอันเนี้ยพ่อแม่ทำมาเท่านี้นะผู้ใหญ่ทำมาเท่านี้นะของแผ่นดินเท่านี้แล้วในฐานะที่เป็นเด็กเนี่ย
ต่อยอด
คุณจะต่อยอดอย่างไรไม่ใช่ว่าคุณจะกินให้หมดอย่างไรถูกไหมเจ้าคะ
ใช่
แล้วตอนนี้มุกสำหรับเด็กและเยาวชนที่ท่านเจ้าคุณบอกว่าถ้าเด็กและเยาวชนเข้มแข็งเนี่ย ทางในอนาคตทั้งของชาติแล้วก็ของครอบครัวก็จะดี แต่ว่าใน ยุคโลกาภิวัตน์นี้ด้วยการที่เรามีโซเชียลเน็ตเวิร์กค่อนข้างเยอะ เด็กยุคที่เกิดมายุคใหม่เนี่ยค่ะ จะเป็นในยุคดิจิทัลที่เกิดการที่มีการโรคซึมเศร้าค่อนข้างเยอะ ด้วยการที่โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ หรือว่าการ ข้อมูลต่างๆเนี่ย feed เด็ก ในเชิงการเปรียบเทียบชีวิตกันละกัน แล้วก็ในเชิงทางด้านหลัก false information ก็คือข้อมูลที่ผิดๆ ในเชิง ไม่ว่าจะเป็นการเมืองในเชิงการใช้ชีวิตหลากหลายอย่างเนี่ยท่านเจ้าคุณมีคำแนะนำกับเด็กและเยาวชนในการสร้างความแข็งแกร่งให้กับจิตใจตัวเองอย่างไรบ้างเจ้าคะ
เนื่องจากว่าเป็นคำถามที่ดีมากเนื่องจากว่า ปัจจุบันนี้คนค่อนข้างเก็บตัวนะ แต่ในการเก็บตัวเนี่ย จิต กับซัดสาย วุ่นวายสับสนมากคำว่าเก็บตัวในที่นี้หมายถึงว่าคนไม่ค่อยคุยกันคนมีโลกส่วนตัวสูงแต่ว่า ในฝ่ามือของเขาเนี่ยมันเป็นโลกกว้างนะ มันเหมือนกับ รูถ้ำรูเล็กๆเนี่ยเขาพยายามจะมุดเข้าไปในฝ่ามือตัวเอง แบบแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะมุดเข้าไป ใน ผนังเลยนะเสร็จแล้วก็ทะลุเข้าไปโอ้โหกว้างใหญ่ไพศาลมากมายเลย แล้วพ่อพยายามจะมองดูว่าเด็กทุกวันนี้ มีหลุมดำ หรือหลุมสว่าง อยู่ในมือแบบทุกคนเลยนะ มี information ที่ว่าเนี่ย ข้อมูลข่าวสารมากมาย คุณอยากจะรู้อะไรล่ะ ตั้งแต่อวกาศจนกระทั่งถึง กลางใจกลางของโลกนี้ คุณเจาะลงไปเลยมันจะหาโลกออกมาเป็นเสี่ยงๆว่าโลกมีกี่ชั้นอวกาศมีกี่ชั้นบนโลกนี้ มีชั้น ดินน้ำลมไฟอะไรบ้างบอกหมดเลย ทรัพยากรอะไรอยู่ตรงไหนมันบอกหมด ปรากฏว่า เด็กมีความรู้เท่าเทียมกันหมดเลย มีข้อมูลเท่าเทียมกันหมดเลยแต่จะมีความรู้หรือไม่เนี่ย ไม่แน่ ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบอะไร ก็ทำให้เด็กมีโอกาส นี่ตรงนี้ <coughs> มหาวิทยาลัยที่แพงๆ ที่ดังๆตอนนี้ก็ยอมแพ้ สื่อ เพราะว่าในสื่อนั้นทุกคนเข้าถึงหมดเลย เด็กทุกคนไม่ว่าจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ท้องไร่ท้องนามีหมด ข้อมูลข่าวสารเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเสรีภาพในการใช้สื่อทำให้เรา เป็นทาสของสื่อก็ได้ หรือเป็นภัยจาก เหนือสื่อก็ได้ ถ้าเราใช้เป็นประโยชน์ มี เทป วิดีโอสั้นๆของเด็กน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุ5 ขวบอยู่จังหวัดสกลนคร พูดภาษาอังกฤษเหมือนคนอังกฤษเลยแต่ว่าไม่มีคนสอนนะชอบดูการ์ตูน คุณพ่อนี่เป็นครูเปิดไอ้ คลิป สนทนาภาษาอังกฤษที่เป็นการ์ตูนนะ ให้น้องเขาฟังทุกวันหลับไปกับไอ้นี่แหละเด็กก็ชอบด้วย มันก็พูดเลยนะอ่านไม่ออกหรอกพูดอยู่นั่นแหละอ้าว แสดงว่าจะเรียนภาษาอะไรก็ได้ เด็กๆเนี่ย ขอให้ตั้งอกตั้งใจเรียน เพราะฉะนั้นปัญหา ยุคนี้เขาเรียกว่ายุคสื่อ หลวงพ่ออยากจะบอกว่าเป็นยุคอภินิหารที่มนุษย์ ทุกชีวิตสามารถที่จะ ทำได้เลยโดยไม่ต้องรอ อภินิหารเหมือนสมัยก่อนต้องนั่งสมาธิภาวนาเข้านิโรธสมาบัติฝึกหนักแรมปีกว่าจะเหาะเหินเดินอากาศได้ตอนนี้ก็สบายมากเลย มี AI มีคนมีหุ่นยนต์เห็นไหม
ละ ค่ะ
หน้าตาเหมือนกับน้องไข่มุกนี่ก็ได้นะ
ค่ะ
ทำเลยหุ่นยนต์เนี่ยแล้วก็กดเอาอ้าวตายละนี่ใครเนี่ย
แล้วแต่จิตที่เราจะปรารถนารู้สิ่งใดแล้วก็สามารถเข้าไปในโลกแห่งอินเทอร์เน็ตแล้วเรียนรู้ได้ใช่ไหมคะ
เรียนรู้ได้เลย
ค่ะแล้วถ้าเด็กๆที่ดูอยู่ที่ ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นอภิชาตบุตรหรือเปล่าแต่อยากได้แนวทางจากท่านเจ้าคุณในการที่จะปรับปรุงตัวเองให้เป็นอภิชาตบุตรเนี่ยต้องเริ่มจากจุดไหนก่อนเจ้าคะ
สิ่งสำคัญที่สุดนะหลวงพ่อคิดว่าเด็กๆทุกวันนี้ แบ่งเวลาไม่ค่อยจะถูก เวลานอนไม่ได้นอน
ค่ะ
เวลากินก็ไม่ได้กินเว
ค่ะ
ลาที่จะผูกมิตรก็ไม่ได้ผูก ใช่ไหม
ค่ะ
เด็กทุกวันเนี่ย หรือผู้ใหญ่ก็ตามเถอะนะ นอนก็นอนไม่พอ กินก็กิน กินอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีเพราะหลวงพ่ออยากจะบอกว่าอย่างนี้นะเด็กๆลองฟังดูว่ามันจะเหมาะไหม หนูก็เอาไปคิดดูก็แล้วกันหลวงพ่ออยากจะบอกว่า สมมติว่าสิ่งที่เท่าเทียมกันของมนุษย์เนี่ยนะ มันมีคนละมีเวลาคนละ24 ชั่วโมง หลวงพ่อก็มีนะ24 ชั่วโมงน้องไข่มุกก็มี24 ชั่วโมงหรือน้องๆที่อยู่ทางบ้านเนี่ยมี24 ชั่วโมง แต่ว่า24 ชั่วโมงเนี่ยมันหายไปเลยนะ8 ชั่วโมงเนี่ย กับอะไรรู้ไหม
การนอนใช่ไหมคะ
กับสุขภาพ การนอนสุขภาพ
ค่ะ
อันนี้ส่วนตัวเลยนะไม่มีใครนอนแทนเรานะ
ค่ะ
สุขภาพ อีก8 ชั่วโมงเนี่ย หายไปกับการทำงานเพราะทุกคนต้องทำงานจริงไหม
ค่ะ
หลวงพ่อก็ต้องทำงานไข่มุกก็ต้องทำงานคนนั้นคนนี้ท่านผู้ชมทุกท่านต้องมีเวลาทำงานอย่างน้อย8 โมงเช้าถึง โน่นแหละ 4-5 โมง
ค่ะ
ทำงานตีซะว่า8 ชั่วโมงอันนี้8ที่2แล้วนะ
ค่ะ
8ที่3หลวงพ่ออยากจะให้มองว่า8ที่3เนี่ยคือ8สำหรับมิตรภาพ8ที่1สุขภาพ8ที่2คุณภาพ8ที่3เนี่ย มิตรภาพนี่3เหมือนกันแล้วนะ
ค่ะ
อีก3นึงนะ สุขภาพ คุณภาพ มิตรภาพ ถ้าเราทำอย่างนี้นะเราจะมีประโยชน์ จะเห็นคุณค่าของเวลาพอเห็นคุณค่าของเวลาปั๊บถึงเวลานอน ถึงเวลา ทำงานทำงาน ถึงเวลาผูกมิตรผูกมิตร เวลาแห่งมิตรภาพเช่นการไปช่วยงานสังคมการเกื้อกูลการเอื้อเฟื้อ การไปเยี่ยมเยียนหรือการถามไถ่ให้มีเวลาที่ชัดเจน อย่า ไม่ใช่เจอกันอย่าทิ้งคนอีกคนหนึ่งทิ้งไว้แบบว้าเหวโลกส่วนตัวของเรา จับมาเลย ทั้งๆที่นัดพบกันนะแต่ไม่ได้คุยกัน มีไหม <laughs> วงอาหารไม่ได้คุยกันแทนที่จะได้คุยกัน ต่างคนต่างก็จิ้ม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  ให้ เวลามันชัดเจน
ค่ะ
แล้วว่าคิดว่าสื่อมันก็จะช่วยเราได้ถ้าเราบริหารเวลาได้
ค่ะ ค่ะ เรียนเก่งไม่เก่งไม่เป็นไรใช่ไหมคะแค่บริหารเวลาให้ดี
ใช่
แล้วก็ให้ สามอย่างกับชีวิตก็คือ
สุขภาพ
สุขภาพ
คุณภาพ
คุณภาพ
มิตรภาพ
มิตรภาพ
888
ดูแลสามสิ่งนี้ให้ดี
ใช่ฮะ
เราก็จะสามารถเป็นอภิชาตบุตรได้
โอ้ยแน่นอนเลยใช่ฮะ
ใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆแล้วในการ เขาเรียกว่าวิจัยของต่างประเทศอะค่ะท่านเจ้าคุณ
อืม อืม
เขาเคยมีบอกว่า คนหลากหลายคนในบั้นปลายชีวิตแล้วเขาสัมภาษณ์คนหลากหลายคนในบั้นปลายชีวิตแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือมิตรภาพซึ่งก็อยู่ในหนึ่งข้อ
อ่า
ใช่ค่ะชีวิตดีหรือไม่ดีมันไม่ได้เกี่ยวกับการประสบความสำเร็จแต่มันเกี่ยวกับความสัมพันธ์และมิตรภาพในชีวิตที่ยังคงอยู่หรือเปล่า
อืม หลวงพ่อ
ค่ะ
อยากจะพูดเป็นคำสั้นๆนะว่ามิตรภาพเนี่ยคือที่มาของสันติภาพ
ค่ะ ค่ะ
ที่ใดมีมิตรภาพที่นั่นก็มีสันติภาพ มันจะไม่ต้องใช้อาวุธยุทโธปกรณ์อะไรทั้งสิ้นเลย
ค่ะ
แล้วถ้าเราพูดถึงว่ามิตรภาพคือสิ่งที่ดีที่สุด หลวงพ่อก็คิดว่านี่แหละคือ ยาบำบัดโรคทั้งหลายที่โลกใบนี้มันกำลังป่วนอยู่เนี่ย ขอให้เรานึกถึงคำว่ามิตรภาพให้ดี
ค่ะ
ถ้าเสียอะไร ก็ยอมเสียไปเถอะแต่ว่า อย่าเสียมิตรภาพ
ค่ะ วันนี้ไข่มุกกราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณมากๆเลยนะเจ้าค่ะที่มาให้คำแนะนำกับไข่มุกแล้วก็คุณผู้ชมนะคะทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นเด็กและเยาวชนหรือคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังดูอยู่ในตอนนี้ว่าเราจะสามารถสร้างเยาวชนที่เป็นอภิชาตบุตรได้อย่างไรเป็นประโยชน์มากกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
อ่า สาธุ เจริญพร สาธุนะ
ชีวิตผมเริ่มต้นเมื่อตอนอยู่ต่างจังหวัด
กีฬาทำให้เด็กไทยเติบโต เป็นอีกหนึ่งความมุ่งมั่นสร้างพลังให้ประเทศ
ซ้อม ซ้อม แล้วก็ซ้อม
กีฬาสอนให้อดทนต่อสู้และรอคอย
หันหลังกลับไปไม่ได้แล้วต้องก้าวไปข้างหน้าให้ถึงที่สุดครับ
ใครจะรู้พลังความฝันของคุณจะเป็นความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ
สนับสนุนโดยนครชัยแอร์ บริษัทรุ่งแสงแบตเตอรี่จำกัด
ในช่วงธรรมะชิวๆในวันนี้นะคะคำถามจากทางบ้านจะเป็นอะไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
ธรรมะข้อไหนที่ฆราวาสควรจะปฏิบัติมากที่สุด ก็ธรรมะก็คือการกระทำตัวให้ถูกต้องตามสังคมประเพณี เพราะว่าสังคมแต่ละประเทศ ก็มีวัฒนธรรมของเขา แต่ถ้าหากว่าทางพระพุทธศาสนานี่ท่านให้ยึดศีลห้าศีลห้าตั้งแต่ข้อที่หนึ่งคืออะไรคือการไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เพราะการเบียดเบียนซึ่งกันและกันนั้น จะนำมาซึ่งความเดือดร้อนอย่างเช่นการด่ากัน คุณด่าฉันฉันก็ด่าคุณ คุณพูดเพราะฉันก็พูดเพราะ เมื่อพูดเพราะใส่กันเป็นอย่างไรโอ้ยมันก็ชอบใจนะสิแต่ถ้าหากว่าด่ากันล่ะคุณก็โมโหฉันก็โมโหแล้วอะไรต่อไปเกิดขึ้น ก็เดือดร้อนทั้งสองฝ่ายคือมันจะนำไปสู่การตบต่อยตีกัน เมื่อตบต่อยตีกันแล้วยังไม่พอนะถึงการฆ่ากันอีกด้วยนี่คือเกิดจากจิตของเรานี้ไปคิดปรุงแต่งเพราะฉะนั้นการรักษาศีลห้าข้อที่หนึ่งเนี่ยคือการไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันข้อที่สอง เรารู้ว่าทรัพย์สมบัติของใครใครก็รักเมื่อรักแล้วควรจะไม่ถือเอาสิทธิ์ของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง ควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันข้อที่สามคือมีหญิงก็ต้องมีชายเพราะฉะนั้นเรามีคู่ครองกันแล้วก็ควรจะรักษาคู่ครองของเรานี้ให้ดีซึ่งข้อที่สี่การพูดจากัน คำพูดมีเยอะแยะแล้วทำไมเราเอาคำพูดที่ไม่สุภาพมาว่ากันมันจะเดือดร้อนเพราะฉะนั้นคำพูดสุภาพคำพูดที่ให้อภัยคำพูดที่เห็นใจ หลังนี้จะทำให้ใจของเราเนี่ยสงบลงได้ศีลข้อที่5หมายถึงการรักษาสุขภาพร่างกายอาหารประเภทใดทำให้สุขภาพไม่ดีอาหารประเภทใดทำให้สุขภาพดีเราก็ควรจะแยกแยะเมื่อแยกแยะแล้วเราก็ควรจะรับประทานอาหารที่พอเหมาะพอดีที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสบ่อยๆว่าโภชเนมัตตัญญุตาการรับประทานอาหารถ้าพอดีแล้วสุขภาพก็ดีด้วยนี่แหละคือศีลธรรมที่ฆราวาสควรทำอย่างยิ่งและนำไปปฏิบัติให้สม่ำเสมอและชีวิตก็จะมีความสุข
วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาป
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด ไม่สั้นไม่รัด เข้าวัดได้บุญค่ะ ชีวิตเป็นสิ่งที่สลับซับซ้อนและหลากหลาย แต่สิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตที่สุดคือแม่ จะให้คนสักกี่คนชุบเลี้ยง จะให้กายสักกี่กายมาสัมผัส ก็ไม่มีใครจะเสมอเหมือน จากหนังสือแม่ชีวิตคืออะไร โดยปิยโสภณ
สำหรับคำถามประจำสัปดาห์ในวันนี้นะคะ ก็คือใครเป็นสมณทูตที่ส่งมาเผยแพร่พระพุทธศาสนาในประเทศไทย ถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบนะคะ สามารถส่งคำตอบกันมาได้เยอะๆนะคะ เรามีของรางวัลเล็กๆน้อยๆจากท่านปิยโสภณมอบให้ค่ะ วันนี้นะคะมุกเชื่อว่าหลากหลายคนนะคะ ได้ข้อมูลดีๆนะคะ เพื่อไปส่งต่อให้เด็กและเยาวชนของเรานะคะ ก็เด็กและเยาวชนเนี่ยก็ต้องจำไว้นะคะว่าเราเนี่ยสามารถเป็นอภิชาตบุตรก็ได้ ก็คือคนที่ทำในสิ่งที่มีอยู่แล้วให้ดีขึ้น หรือว่าอยากจะเป็นอนุชาตบุตรก็คือ ทำได้เท่ากับคนรุ่นก่อน แต่ว่าอย่าเป็นอวชาตบุตรนะคะ เพราะว่าอันนั้นเนี่ยก็จะเป็น คนที่เก่งน้อยกว่าคนรุ่นก่อนของเรานะคะ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้น้องๆได้รับข้อคิดไปแล้ว อย่าลืมกลับไปทำที่บ้านนะคะ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นค่ะถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบรายการนะคะ สามารถติดตามรายการของเราผ่าน Facebook มหัศจรรย์แห่งปัญญาได้นะคะ หรือว่าผ่าน YouTube wat praram9 เป็นภาษาอังกฤษค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้ว ไข่มุกก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ